สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับโปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิตินะคะ ชื่อว่าโปรแกรม IBM SPSS นะคะสำหรับใครที่มีอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่มีโปรแกรมเนาะทาง SPSS เนี่ยเขาก็สามารถให้เราดาวน์โหลดตัวทดลองใช้มาใช้ได้ฟรีเลยนะคะ เราก็พิมพ์เข้าไปใน Google คำว่า SPSS Trial ก็คือทดลองใช้นะคะ เข้าไปลิงก์แรกปุ๊บนะคะ เลือกตรง for free เลือกตรงนี้นะคะ พอเราเลือกเข้าไปแล้วเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลต่างๆเนาะเพื่อที่จะอนุญาตให้เราโหลดโปรแกรมมาใช้นะคะแล้วก็กรอกข้อมูลให้มันครบถ้วน แล้วก็สามารถที่จะโหลดโปรแกรมตัวทดลองใช้ออกมาใช้ได้ ซึ่งอายุของการทดลองใช้เนี่ยจะมีอายุอยู่ประมาณ 14-15 14 วัน 15 วันประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าใครที่มีโปรแกรมแล้วเนาะก็สามารถที่จะเปิดขึ้นมาได้เลยนะคะพอเปิดโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเปิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันก็จะมีหน้าจอ pop up ขึ้นมาก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเรายังไม่เคยใช้งานโปรแกรมนี้มาก่อนเลย หน้าจอนี้มันจะ clean ก็คือมันจะไม่มีข้อมูลต่างๆ ปรากฏขึ้นมาเลยนะคะ อย่างไรก็ตามตอนนี้เราสามารถกด cancel ไปได้เลยนะคะ คราวนี้ในโปรแกรม SPSS มันก็จะมีเนี่ยค่ะ แถบข้อมูลต่างๆนะคะ หน้าตาคล้ายๆ Excel เลยนะคะ โดย SPSS เนี่ยจะมี 2 หน้าต่าง ชื่อหน้าต่างว่า Data View เห็นไหมคะ เวลาที่เรากดสีส้ม มันก็จะมาที่ Data View ถ้าหากเรากดสีส้มที่ Variable View มันก็จะมาอีกหน้าต่างหนึ่งสองหน้าต่างนี้ต่างกันยังไงนะคะ Data View เนี่ยจะเป็นหน้าต่างใช้สำหรับคีย์ข้อมูล เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 โค้ดต่างๆ ที่เรากำหนดไว้ เราจะคีย์ที่ช่อง Data View นะคะ ส่วน Variable View จะใช้ในการสร้างตัวแปร ใช้ในการสร้างตัวแปรนะคะ เช่นอะไร เราจะมาดูที่ Variable View ก่อนนะคะ name คืออะไร name ก็คือชื่อตัวแปรที่เรากำหนดไว้ สมมุตินะคะ สมมุติว่าชื่อตัวแปรที่เรากำหนดไว้ ถ้าหากว่าในแบบสอบถามของเราเป็นเพศเนี่ย เราจะกำหนดชื่อตัวแปรเพศว่า sex เนี่ยเราก็พิมพ์คำว่า sex ลงไปนะคะ enter ปุ๊บ มันก็จะขึ้นแถบสีส้มสีส้มขึ้นมานะคะ แปลว่าเดี๋ยวต่างๆ เหล่านี้เราก็สามารถไปกำหนดเพิ่มเติมได้นะคะ พอเราพิมพ์คำว่า sex เข้าไปปุ๊บ คลิกไปที่ data view sex ก็จะปรากฏตรงนี้ เห็นไหมคะ เพราะมันเป็นข้อมูลที่ลิงก์กันอะเชื่อมกันระหว่าง data view กับ variable view นะคะ โอเค type คืออะไร ก็คือข้อมูลที่เราจะคีย์ลงไปเนี่ย ข้อมูลที่จะคีย์ลงไปในหน้า data view หน้าเมื่อกี้ หน้าต่างเมื่อกี้เนี่ย เราจะคีย์เป็นลักษณะแบบไหนนะคะ ลองกดเข้าไปดูตรง type เมื่อกี้กดตรงนี้นะคะ มันก็จะมีลักษณะข้อมูลมาให้เลือกเนาะว่าจะเป็นแบบไหน เป็นตัวหนังสือ เป็นตัวเลขนะคะ และก็อื่นๆ โดยปกติ default เวลาคีย์ข้อมูลเราก็จะคีย์เป็นตัวเลข อย่างเช่น เพศชายเราจะคีย์เป็นตัวเลข 1 เพศหญิงจะคีย์เป็นตัวเลข 2 นะคะ โดยปกติเขาจะ default ให้เป็นที่ numeric นะคะ ความกว้างก็ไม่มีอะไรเป็นความกว้างของตัวแปรทั่วไปปกตินะคะ decimal คือตำแหน่งทศนิยม อันนี้ก็ไม่ซีเรียสนะคะ Label คราวนี้ Label ถ้าหากเราอยากจะอธิบายเพิ่มเติมว่า name ที่เรากำหนดไว้มันหมายถึงอะไร เราก็สามารถพิมพ์ตรงนี้ได้ บางเครื่องที่เราโหลดมา มันบางเวอร์ชันที่โหลดมามันรองรับภาษาไทย เราก็สามารถพิมพ์ลงไปเป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ ถ้าหากเราไม่พิมพ์ตรงนี้ ถ้าหากเราไม่พิมพ์ตรงนี้ ก็ไม่เป็นไร มันก็จะดึงข้อมูลใน name เนี่ยมาใช้โดยอัตโนมัตินะคะ Label มีประโยชน์ยังไง กรณีที่ตัวแปรที่เราสร้างอ่ะมันเป็นตัวแปรที่แบบชื่อแบบไม่ได้สื่อถึงตัวมันเองชัดเจน เช่นอะไร v1 ตั้งชื่อตัวแปรว่า v1 เงี้ย v1 คืออะไร อย่างเงี้ยค่ะ Label เนี่ยจะช่วยได้ อ๋อ v1 คือเรื่องของ รสชาติ สมมุตินะคะ รสชาติ เนี่ย เวลาเราทำงานเราก็จะรู้เลยว่าเรากำลังจะคีย์ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของรสชาติอยู่นะ เนี่ยค่ะ มันจะทำให้ความเข้าใจเวลารันออกมาอะไรอย่างเงี้ย มันชัดเจน แล้วก็มันก็จะมองออกเลยว่าข้อมูลที่รันคำว่า v1 คืออะไร มันก็จะดึงคำว่ารสชาติเนี่ยไปแทน v1 โดยอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวจะพาทำให้ดูนะคะ คราวนี้ ถัดมา value นะคะ value คือการกำหนดค่าของตัวแปร การกำหนดค่าหรือการกำหนดรหัสให้ตัวแปร เราคลิกเข้าไปตรงนี้ นะคะ สมมุติว่าเพศของเราตอนนี้เราอยู่ที่เพศเนี่ยนะคะ สมมุติเพศของเราเนี่ยในแบบสอบถามเรากำหนดให้มี2เพศ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ โค้ด1 value ถ้าหากโค้ดเป็น1 1แปลว่าอะไร 1แปลว่าชาย add เข้ามา 2แปลว่าอะไร 2แปลว่าหญิง กด add เข้ามานะคะ บางโปรแกรมที่โหลดมา มันอาจจะไม่รองรับการพิมพ์ภาษาไทยนะคะ ก็อาจจะต้องเป็น male กับ female อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะคะ กด add เข้ามา จะสังเกตได้ว่าแม้เราจะพิมพ์ค่าเป็นเลข1เฉยๆ ตอนที่เราพิมพ์ เป็นเลข2เฉยๆ ตอนที่เราพิมพ์ตรง value อะค่ะ มันจะขึ้นมาเป็น 1.00 2.00 โดยอัตโนมัติ เพราะว่าเรากำหนด decimal หรือว่าตำแหน่งทศนิยมเอาไว้2ตำแหน่ง นะคะ กดโอเคออกไป นะคะ เนี่ยแต่ถ้าพอเราไปเปลี่ยนปุ๊บเห็นไหมคะ เมื่อกี้เปลี่ยน decimal เป็น0ตำแหน่ง เนี่ยค่ะ มันก็จะไม่มีจุด00ขึ้นมาแล้ว นะคะ เช่นกันก็กำหนดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกตัวแปรนะคะกำหนดไปเรื่อยๆจนครบทุกตัวแปร สมมุติ v เนี่ย v เนาะ v เรามีอะไรมาบ้าง 1 คือพอใจมากที่สุด สมมุติมากที่สุด นะคะ ก็กำหนดไปนะคะ2เอ่ยไม่ใช่สิ มากที่สุดมันควรจะเป็นโค้ด5เนาะ ไอ้1เนี่ยอาจจะเป็นน้อยที่สุดนะ น้อยที่สุด นี่เวลาเราจะแก้นะคะ แล้วก็ คลิกขึ้นมาเนาะเมื่อกี้ น้อยที่สุด คลิกขึ้นมาแล้วก็กด change ตรงนี้ได้เลย นะคะ เรียบร้อยนะคะ โอเค ออกไปก่อน Add ต่อนะคะ 2 คืออะไร น้อยนะคะ add 3 ปานกลาง อันนี้แล้วแต่โค้ดที่เรากำหนดนะคะว่า 1 2 3 เราจะมีกี่โค้ด แต่ละโค้ดแปลว่าอะไรบ้างตามแบบสอบถามของเรานะคะ มาก 5 มากที่สุด เรียบร้อยเราก็กดโอเคออกมา มาก เมื่อกี้อะไรเกิดขึ้น โค้ดซ้ำกันเหรอคะ มากที่สุด add เข้ามาใหม่ โอเค ไม่มีปัญหา คอลัมน์ถัดมาคือ missing นะคะ ก็คือค่าสูญหาย กรณีที่มีการสูญหายนะคะ ตอนนี้โปรแกรมเขาจะกำหนดไว้เป็น เมื่อกี้กดตรงนี้นะคะ กดปุ่มพวกนี้มันก็จะขึ้นมา โปรแกรมจะ default ไว้เป็น no missing ก็คือไม่มีข้อมูลที่สูญหายเกิดขึ้นเลยนะคะ แต่ถ้ากรณีที่มีข้อมูลที่สูญหาย ซึ่งมันจะทำให้การจัดการและการอ่านผลข้อมูลอะไร มันจะต้องมีความระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าสมมติมันมีก็จะต้องมากำหนดค่า missing ที่ตรงนี้ค่ะ ว่า missing ของข้อมูลชุดนี้เรากำหนดเป็น discrete อะไรกำหนดเป็นค่าว่าอะไร อย่างเช่นกำหนดเป็นโค้ด 9 อย่างเงี้ยเราก็ใส่ 9 ลงไปนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มี missing เราก็กด no missing นะคะ ส่วนอันนี้มันจะเป็น missing กรณีที่เป็น range ก็คือกำหนดช่วงได้ว่าช่วงไหนถึงช่วงไหนที่แปลว่าข้อมูลไม่ถูกต้องข้อมูลสูญหายนะคะ แต่ในกรณีนี้เป็น no missing แล้วก็กด no missing ไปนะคอลัมน์ไม่มีอะไรเนาะกำหนดความกว้างอะไรทั่วไปนะคะ อะไรกำหนดซ้ายขวากลางไม่มีอะไรนะคะ measure ตรงนี้สมัยใหม่ๆเนี่ยกำหนดเป็น measure ตัวไหนเขาก็อ่านให้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้ก็เพราะว่าอันนี้คนที่จะกำหนดได้จะต้องมีความรู้เรื่องของมาตรวัดนะคะ อย่างเช่นเพศอย่างเงี้ยค่ะ เป็นมาตรวัดอะไรนะคะ อันนี้อาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าตัวแปรแต่ละตัวของเราเป็นมาตรวัดอะไร มันจะมีมาตรวัดในเชิงทางการวิจัยนะคะ ตรงนี้ไม่ลงรายละเอียดนะคะ ส่วน role ก็เป็นบทบาทของตัวแปรก็คือตัวแปร input ตัวแปรนำเข้านะคะ หลังจากที่เรากำหนด variable เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็สามารถที่จะมาคีย์ข้อมูลตามปกติของเราได้เลย อย่างเช่น sex เนาะ สมมุติ ID ที่ 1 ของเรา ถ้าหากเราอยากจะแทรก อุ๊ย เวลาจะคีย์ไม่รู้เลยว่าตอนนี้กำลังคีย์ ID ที่เท่าไหร่นะคะ ID ก็คือแบบสอบถามชุดที่เท่าไหร่ เราสามารถคลิกขวาแล้วก็ insert ได้เลย เนี่ยค่ะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยตัวแปร พิมพ์ชื่อตัวแปรตั้งให้ใหม่ก็คือ ID นะคะ ก็จะขึ้น ID มาตรงนี้ด้วย จุ้มนี่ ID สมมุติตอนนี้เรามีข้อมูลอยู่ 2 ID 3 ID แล้วก็คีย์ไปนะคะ sex ID ที่ 1 เป็นเพศหญิง เพศหญิงโค้ด2 ID ที่ 2 เป็นเพศชายโค้ด1 ID ที่ 3 เป็นเพศชายโค้ด1อะไรว่าไปนะคะ V1 ความพึงพอใจในรสชาติเขาให้ 5 คนที่ 2 ให้ 4 คนที่ 3 ให้ 5 ว่าไปนะคะ คราวนี้อันนี้คือคีย์ข้อมูลตามแบบสอบถามที่เขากรอกมาให้เรานะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะดูว่า 1 แปลว่าอะไร 2 แปลว่าอะไรนะคะ เราสามารถมากดที่ตรงนี้เห็นไหมคะ เนี่ย value label พอกดลงไปปุ๊บ เนี่ย พอปุ่มมันบุ๋มปุ๊บเนี่ยค่ะ ตัวที่เรากำหนดโค้ดเอาไว้จากหน้า variable view เมื่อกี้เรากำหนดว่ากดมาอีกครั้งหนึ่ง2เป็นหญิง 2 เป็นหญิงมาจากอะไรเนี่ยการที่เรากำหนดตรงนี้ว่า 2 เป็นหญิงเห็นไหมคะ มันก็จะสามารถทำให้เราเห็นได้เลยว่าโค้ดนั้นหมายถึงอะไร ถ้าเรากดปุ่มนี้นะคะ ข้อดีของมันก็คือสมมุติเรากำหนดไว้ก่อนแล้วเรามาคีย์โค้ด4เนาะ สมมุติเราคีย์22 คีย์เร็วคีย์เบิ้ลอย่างเงี้ยค่ะอึ๊บขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ขึ้นตัวแปรที่เรากำหนดไว้ นี่เรารู้ได้เลยว่าตอนนี้เรากำลังคีย์อะไรผิดพลาดอยู่นะคะ แต่ถ้าหากเราคีย์2แล้ว enter มันก็จะขึ้นเป็นโค้ดหญิง เราก็จะ cross check ได้เลยเวลาที่เราคีย์ว่าข้อมูลที่คีย์มันถูกต้องใช่ไหม หรือว่ามันเกิดผิดพลาดขึ้นนะคะ อันนี้เป็นกรณีที่เราคีย์ข้อมูลเข้าไปโดยตรง คีย์ข้อมูลเข้าไปโดยตรงโดยใช้ SPSS นะคะ ถ้าหากเราคีย์เสร็จแล้วเรียบร้อยเป็น 100 ID 200 ID อะไรของเราก็ว่าไปนะคะ เราก็สามารถที่จะเซฟได้โดยไปที่ไฟล์แล้วก็ Save as นะคะ แล้วก็เลือกว่าเราจะเซฟที่ตรงไหน แล้วก็กดเซฟได้เลยปกตินะคะ สมมุติเราพิมพ์ไฟล์ 1 เนี่ยนะคะ แล้วก็กดเซฟไปได้เลยนะคะ พอเรากดเซฟมันจะขึ้นอีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมา หน้าจอหนึ่งขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นหน้าจอที่ทำงานแบบว่าคนละอันกับอันนี้นะคะ อันนี้คือหน้าจอที่ไว้สำหรับจัดการข้อมูลต่างๆ แต่หน้าจอขาวๆ อันนี้คือหน้าจอที่เรียกว่าหน้าจอ Output นะคะ หน้าจอ Output จะเป็นการโชว์ว่าตอนนี้เราได้ดำเนินการประมวลผลหรือดำเนินการอะไรเกี่ยวกับตัวไฟล์เมื่อกี้ไปแล้วบ้าง อย่างเมื่อกี้เขาก็จะบอกว่า อ๋อ คุณได้เซฟ output ไฟล์เข้าไปแล้วนะ โดยไฟล์ที่คุณเซฟเนี่ยอยู่ที่ไดร์ไหนไดร์ไหนชื่อไฟล์ว่าอะไรนะคะ หน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอเวลาที่เรารัน มันก็จะขึ้น output ต่างๆมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะพาทำนะคะโอเค อันนี้คือกรณีที่เรา import ข้อมูล กรณีที่เราคีย์ข้อมูลเข้าไปโดยตรง คีย์ข้อมูลเข้าไปโดยตรงนะคะ ถัดมากรณีที่ 2 ถ้าหากเราไม่อยากจะคีย์ข้อมูลเข้าไปโดยตรง ถ้าหากว่าเราไม่อยากจะคีย์ข้อมูลเข้าไปโดยตรงนะคะเราเปิดไฟล์ new data มันก็จะขึ้นหน้าจอขาวๆมาให้เราปกติ อันนี้คือเราจะไม่คีย์ข้อมูลเข้าไปโดยตรงนะคะ กรณีนี้เราจะเอาข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วอาจจะเป็นใน Excel อาจจะเป็นใน Text หรืออาจจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ Import เข้ามา วิธีการทำก็คือไปที่ไฟล์นะคะ Open แล้วก็ Data นะคะ เราไปเลือกไฟล์ Type ให้มันเป็น Type ที่เราคีย์ไว้ อย่างเช่น Excel ถ้าเราคีย์ไว้เป็น Excel นะคะ คราวนี้เราก็ไปตามหาว่าอีไฟล์ Excel ที่เราอยากจะ import เข้ามาเนี่ย มันอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ที่ไหนล่ะนะคะ ความท้าทายมากนะ <laughs> อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนนะคะ เราก็ไปหา Data ของเรา Data ของเราอยู่ไหนนะคะ หาให้เจอ <laughs> สมมุติเป็นไฟล์นี้ คอนโด สมมติเป็นไฟล์นี้นะคะ เราก็เลือกที่ไฟล์ที่เราต้องการจะเปิดแล้วก็ Open ขึ้นมาเลย ปุ๊บ รอ เขาก็จะถามว่าจะให้อ่านแถวแรกของไฟล์อะ เป็นชื่อตัวแปรเลยไหม ให้ติ๊กตรงนี้เป็นถูกแล้วก็กดโอเคไป ชุ้ง มันก็จะมา มันคืออะไร อันนี้มันคือสิ่งที่เราคีย์ไว้แล้วใน Excel ก่อนหน้านี้นะคะ คืออะไรที่เราคีย์ไว้ใน Excel เดี๋ยวนะคะ นี่มันคือไฟล์นี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ คอนโด เมื่อกี้คือไฟล์นี้ อันนี้คือไฟล์ที่เรามีหลาย ID มากเลยนะคะ มี 400 ID แล้วตอนนั้นน่ะยังไม่มีโปรแกรมไง เราก็เลยคีย์ลงไปใน Excel ก่อนนะคะ คีย์ลงไปใน Excel ก่อน แล้วเวลาคีย์ลงไปใน Excel เราก็กำหนดไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ ID ตั้งแต่ Sex ตั้งแต่ Age ก็คือเรากำหนดตามในแบบสอบถามของเรา ใช่ไหมคะ หลังจากที่เราคีย์ข้อมูลผ่าน Excel เสร็จอะแล้วเราไม่อยากไปคีย์อีกครั้งไง มันก็เหนื่อย เราก็สามารถที่จะใช้วิธี Import แบบเมื่อกี้ได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะดึงข้อมูลจาก Excel อะค่ะ เนี่ย ดึงมาอยู่ในโปรแกรมสำเร็จรูปของเรา และพร้อมที่จะรัน Data ต่างๆ ต่อไปแล้วนะคะ แต่ถ้าหากเราใช้วิธีการดึงมาแบบนี้ ตรง variable view เนี่ยค่ะ เราจะต้องมากำหนดใหม่ เห็นไหมคะ มันยังไม่มี value เลย มันยังไม่มี label เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมากำหนด value ให้เขา อย่างเช่น sex เนี่ย เห็นไหมตอนนี้มันขึ้น none น่ะ เราต้องไปกำหนดอย่างนี้ เราก็ดูในแบบสอบถามเรา ในคู่มือลงรหัสของเราว่าเรามีกี่โค้ดสำหรับ sex บางโปรเจกต์เรามีแค่ 2 โค้ด เราก็ทำ value 1 อะไร ชาย value 2 อะไร หญิง บางกลุ่มมี value 3 คืออื่นๆนะคะ เราก็คีย์ไปตามที่เรากำหนดไว้ในคู่มือลงรหัสนะคะ กดโอเค เนี่ยเราก็จะต้องทำแบบนี้ไปให้ครบทุกๆตัวแปรของเรานะคะ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละตัวแปรจะต้องมีโค้ดอะไรบ้างนะคะ เรากลับไปดู Data View นิดนึง เห็นไหมคะพอเรากดอันนี้ค้างเอาไว้อะ อันไหนที่มันมี value อยู่แล้วค่ะ มันก็จะขึ้น meaning ของ value นั้นมาโดยอัตโนมัตินะคะ ส่วนอันอื่น ๆ ที่เรายังไม่ได้กำหนดมันก็ยังเป็นตัวเลขค้างๆอยู่นะคะ เมื่อเรากำหนดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะรันแล้วอย่าลืมเซฟก่อนนะคะ ไปที่ไฟล์ save as นะคะ save as เซฟเป็นชื่ออะไรก็ตามนะคะ โดยเซฟ file type ให้เป็น SPSS Statistics นะคะ แล้วก็เซฟเพื่อที่จะสามารถเปิดแล้วก็รันใช้งานใน step ต่อ ๆ ไปนะคะโอเค อันนี้ก็คือวิธีการจัดการหน้าจอโดยคร่าวๆนะคะ โดยคร่าวๆ ตามความจำเป็นที่จะต้องใช้งานหลักๆ เลยนะคะ ก็จะมีลักษณะของการอีกครั้งนะคะ ทบทวน มีลักษณะของการ Input ข้อมูลเข้าไปโดยตรงนะคะ โดยเราเอาข้อมูลจากแบบสอบถามของเรามาคีย์ลงไปทีละค่าทีละค่าโดยตรงนะคะ กับอีกอันนึงก็คือการที่เราจัดการโดยการ import จากไฟล์ Excel ที่เรามีอยู่นะคะ เข้ามาในโปรแกรม SPSS ของเรา ซึ่งถ้าหากเราใช้วิธีการ import เข้ามาอย่าลืมไปจัดการค่าตัวแปรต่างๆนะคะ ให้มันถูกต้องนะคะ ส่วน measurement เนี่ยไม่เป็นอะไร เพราะว่าตอนนี้สมัยใหม่ไม่ว่าเราจะกำหนดเป็น measurement อะไรเขาก็ค่อนข้างที่จะรันให้เราแล้ว ไม่ได้ติดปัญหาอะไรมากสำหรับสถิติเบื้องต้นนะคะโอเค อันนี้ก็คือวิธีการจัดการหน้าจอนะคะ แล้วก็วิธีการนำข้อมูลเข้ามาสู่โปรแกรมนะคะ